สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางนะคะหวยฮานอยนะคะ เป็นสูตรฮานอยรวมฮานอยเย็นเม็ดเดียวนะคะ แล้วก็สูตรนอยแยกนะคะ แอดคือรวมทุกนอยเลยนะคะ ไม่แยกนะคะ เดี๋ยวจะหากันงงนะคะ ใครที่เข้ามาดูนะคะ แอดมีทุกสูตรเลยนะคะ ชอบสูตรไหนก็จัดสูตรนั้นนะคะ ส่วนมากตัวเด่นจะเข้าทุกวันนะคะ ตัวเด่นเข้าทุกนอยจะจะเป็นอย่างนี้ตลอดนะคะ ตัวเด่นแต่ตัวเจาะไม่ค่อยเท่าไหร่นะคะ ก็ดูในตารางกันเอานะคะสำหรับนอยเย็นนะคะ แอดเชื่อว่าทุกคนก็ดูสูตรนอยเย็นละค่ะ สูตรนอยรวมก็ดูเป็นแนวทางเนาะ แล้วแต่คนชอบนะคะ ชอบสูตรไหนก็ไปสูตรนั้นอ่ะมาดูสูตรนอยเย็นของเรานะคะ สูตรนอยเย็นของเรานะคะ ก็รอดูสูตรร้านแอดนะคะ เมื่อวานนี้ก็เข้าตะบี้ตะบันเข้านะคะ แต่น่าเสียดายที่เม็ดเดียวนางจับผิดนะคะ ได้แล้วก็ถอยนะคะ สูตรของหลานไม่ไม่ไม่ได้ไหลยาวนะคะ แต่ว่านอยกิจนี่ นอยกิจนี่นางไม่เคยพลาดเลยนะคะ สูตรของหลานนอยกิจเมื่อวานนี้ก็โอ้ นี่นะคะ ตัวเน้นเลยนะคะสามห้าแล้วก็สี่ห้านะคะ น่าเสียดายที่มันมาสองสี่นะคะ มาสองสี่แล้วก็มาห้าหนึ่งเนาะมีทุกห้านะคะ มีทุกห้ายกเว้นห้าหนึ่งนะคะ มีทุกห้าเลยนะคะห้าสองสี่ห้าสามห้านะคะน่าเสียดายมากๆ เจ็ดนางนี่จะมาวันไหนนะคะ อ่ะมาดูกันนะคะฮานอยเย็นของเราเมื่อวานนี้สี่ห้าหกถือว่าปังมากนะคะสี่ห้าหกนี่ได้เด้งนะคะ ได้เด้งนอยพิเศษแล้วก็นอย วี ไอ พี นะคะ บางท่านอาจจะว่าไอ้นี่เนาะใครที่เลือกห้าหกนะคะ ใครที่เลือกไปห้าหกนี่แตกทุกนอยเลยนะคะ นี่ล่ะค่ะก็ลองหยิบจับเลือกกันดูนะคะสี่ห้าหกเพราะแอดก็คัดตัวเด่นออกมาให้แล้วนะคะ เข้าทุกนอยจริงๆนะคะ ทุกคนก็ลองพิจารณากันดูนะคะ สี่ห้าหกเข้าทั้งเจ็ดนอยเลยนะคะ ก็ใครเลือกถูกก็ดีใจด้วยนะคะ อ่ามาดูตารางนะคะ ตารางเข้า เก้า เก้า แปด เก้า แปด ห้า สี่ แปด หก สาม ห้า เลยนะคะ แอดเจาะเข้าแค่ สี่ ห้า เนาะ เก้า เจ็ด นี่เมื่อไหร่จะมาก็ไม่รู้นะคะ จะไปหวยไหนก็ไม่รู้เนาะไม่มาสักทีนะคะ สูตรของหลานนะคะ สูตรของหลานยังไม่มา แต่ถ้ามาแอดจะรีบอัดให้นะคะ เพราะว่ามีทั้งฮานอยมีทั้งลาวพัฒนานะคะ ก็รอลาวพัฒนานางอยู่นะคะ จะได้เทียบสูตรกันดูนะคะ แอดว่าจะทำลองทำสูตรสิบหกหางของลาวพัฒนาดูนะคะ เพราะว่าไม่ได้ทำนานแล้วไม่รู้เข้าไหมนะคะ สูตรนั้น ฮานอยรวมนะคะฮานอยรวมลายมือก็กระยึกกระยุยหน่อยนะคะห้าหกเจ็ดนะคะ ซึ่งชนกันนะทุกคนชนหกเจ็ดนะคะกระสูตรฮานอยเย็นนะคะ ห้าหกเจ็ดนะคะทุกคนวิ่งรูดให้ไปที่ห้าหกนะคะห้าเก้า ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง หกเก้า หกศูนย์ หกหนึ่ง เจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่งนะคะก็พิจารณากันดูหรือบางท่านจะชอบสูตรนี้ไปสูตรนอยเย็นก็แล้วแต่นะคะพิจารณาดูเลยตารางก็ตามนี้นะคะอันนี้เป็นเลขทูบนะคะที่จริงว่าจะจุดเลขทูบเดี๋ยวแอดดูอีกทีก่อนนะคะ มาดูสูตรนอย นอยแยกกันนะคะกิจให้ไปที่แปดเก้านะคะพิเศษให้ไปที่แปดเก้า ปกติให้ไปที่เก้าสิบนะคะ วี ไอ พี ให้ไปที่หนึ่งสองกาชาดให้ไปที่ศูนย์หนึ่งนะคะสามัคคีให้ไปที่หนึ่งสองพัฒนาให้ไปที่สามสี่นะคะซึ่งสูตรก็เก้ามาเยอะนะคะเก้าศูนย์ ศูนย์น่าจะมาแล้วนะคะวันนี้ศูนย์มาจะน่าจะมาแล้วเพราะว่าเม็ดเดียวแอดก็ให้ไปที่ศูนย์อยู่นะคะในตารางสูตรนี้นะคะให้ห้าเจ็ดหนึ่งนะคะห้าเจ็ดหนึ่ง หกเก้าศูนย์สองนะคะ ห้าเจ็ดหนึ่ง หกเก้าศูนย์สอง ห้าหกเจ็ด ห้าหกหนึ่ง ห้าศูนย์เจ็ด ห้าศูนย์หนึ่ง เก้าหกเจ็ด เก้าหกหนึ่ง เก้าศูนย์เจ็ด เก้าศูนย์หนึ่งนะคะเจ้าแม่เม็ดเดียวเจ้าแม่เม็ดเดียววันนี้ไม่แตกเลยนะคะ อหย่างวะหนึ่งสองแอดไปใส่วะเมื่อวานโอ้ยพลาดได้จังได เม็ดเดียวแอด เออแอดก็มีตัวที่แอดชอบให้นะคะแอดรู้สึกชอบเฉยๆนะคะไม่เกี่ยวกับสูตรไม่เกี่ยวกับอะไรนะคะก็เหมือน เหมือนจะว่าคัดออกมาแล้วก็ว่าได้นะคะอันนี้ก็คือชอบส่วนตัวนะคะ <laughs> แล้วแต่ใครจะชอบด้วยนะคะไม่ชอบด้วยก็ เอาตามสูตรเลยนะคะแอดชอบส่วนตัวชอบอีกตัวนี้เนาะ ก็จะจัดค่ะ <laughs> ใครชอบด้วยก็จัดค่ะเอาเม็ดเดียวนะคะให้ไปที่ศูนย์ค่ะเม็ดเดียวยังอยู่ที่ศูนย์นะคะศูนย์สอง ศูนย์หก ศูนย์เก้านะคะ ฮานอยเย็นนะคะฮานอยเย็นของวันนี้นะคะให้ไปที่หกเจ็ดแปดซึ่งชนกันกับหกเจ็ดของ นอยรวมนะคะ หกแปด หกเก้า หกศูนย์นะคะเจ็ดแปด เจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์ แปดแปด แปดเก้า แปดศูนย์นะคะทุกคนแอดก็ให้เลยถ้ามันมีหกศูนย์ เจ็ดศูนย์ แปดศูนย์เนาะแอดก็ให้หกหนึ่ง เจ็ดหนึ่ง แปดหนึ่งเลยนะคะทุกคนเม็ดเดียวให้ไปที่เก้าสองนะคะ เม็ดเดียวให้ไปที่เก้าสองนะคะเก้าสอง หกสองอย่าลืมนะคะซื้อหวยไม่กลับตับแตกนะคะ ตับแตกจริงๆในวันนี้เหมือนจะมีเบิ้ลอยู่นะคะเพราะว่ามันให้เบิ้ลนะคะสูตรมันให้เบิ้ลเนาะอ่ามาดูกันนะคะทุกคน หกเจ็ดแปดเนาะหกแปด หกเก้า หกศูนย์ เจ็ดแปด เจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์นะคะแปดแปด แปดเก้า แปดศูนย์ เจ็ดเก้าหกหนึ่งนะคะแปดศูนย์สองนะคะเจ็ดเก้าหกหนึ่ง แปดศูนย์สองในตารางแอดไม่ได้กลับหัวกลับหางอะไรให้นะคะ ตารางจับสามตัวให้แบบไหนแอดให้แบบนั้นเลยนะคะหกเจ็ดแปด หกเจ็ดศูนย์ หกเก้าแปด หกเก้าศูนย์นะคะ แปดเจ็ดแปด แปดเจ็ดศูนย์ แปดเก้าแปด แปดเก้าศูนย์นะคะแอดก็รอสูตรของหลานนะคะว่ามันจะมาอีทรงไหนนะคะ ส่วนตัวนี่ก็ชอบอยู่ได้ไอ้หกศูนย์เก้าศูนย์หกหนึ่งเก้าหนึ่งนี่รู้สึกว่าจะมาบ่อยมากนะคะ พอไม่ได้เอาขึ้นเป็นเม็ดเดียวแล้วมาบ่อยๆนะคะหกศูนย์เก้าศูนย์เมื่อวานนี้เนาะเลขทำมาหากินก็มากันหนำเลยนะคะ ช่วงนี้แอนไม่ค่อยได้ลงเลขทำมาหากินให้ดูนะคะสามตัว เดี๋ยวคืนนี้ว่าจะเขียนให้อยู่หรอคะ ส่วนมากแอดจะชอบเขียนใกล้ๆวันหวยออกนะคะหวยไทยออกอะค่ะส่วนมากจะชอบเขียนให้นะคะเผื่อบางท่าน อยากดูอยากรู้ว่าแอดมีตัวไหนชอบตัวไหนไปบ้างนะคะส่วนมากจะเขียนให้ในสูตรเล่นทั้งวันนะคะ เออใครชอบเลขฝันเลขอะไรแอดก็ไปดูได้นะคะเมื่อคืนนี้ก็แตกดาวปกไปแล้วนะคะเลขฝันโอ้ยฝันขักฝันเนี่ยโอ้สามตัวตรงนะคะ ลองไปพิจารณากันดูเผื่อชอบด้วยนะคะ มีอะไรส่วนมากแอดจะอัปเดตในสูตรเล่นทั้งวันนะคะทุกคนถ้าพวกเกี่ยวกับเลขฝันเลขชอบอะไรอย่างนี้นะคะลองไปพิจารณาดูได้นะคะบางท่านก็โอ้แอดสื่อตัวใดว่ามือนี่แอดฝันอีหยังว่าอย่างเงี้ยส่วนมากแอดจะลงในสูตรเล่นทั้งวันนะคะพวกนั้นจะเป็นแบบว่าพูดไร้สาระได้อะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็ไร้สาระค่ะ อ่าใครชอบด้วยก็จัดนะคะตามนี้เลยนะคะเม็ดเดียวแอดก็ให้เก้าสองหกสองนะคะขอให้เป็นแนวทางที่ดีที่เฮงที่ปังนะคะขอให้โชคดีทุกท่านนะคะแตกสามตัวโตอ๋อสามตัวโตว่าสัน แตกสามตัวตรงทุกคนนะคะ โอ้ยแปดเก้าสามแอดก็มักเด้คือบ่มีล่ะฮือ เขียนใส่ในไอ้สูตรสูตรไอ้นี่ล่ะค่ะ ส่วนมากเลขธูปแอดจะแปลงนะคะ โอ้ยคือเจ็บคอแถบุล่ะ ว่าจะลองทำสูตรสิบหกหางไอ้หวยลาวพัฒนาดูนะคะไม่ได้ทำนานแล้วเนาะเออเผื่อมันเข้ามาหลายงวดนะคะทุกคนทิ้งไม่ได้เลยได้สูตรนั้นก็ได้ ว่าจะทำลงตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะคะ ว้ารอสูตรหลานอยู่นะคะแอดก็รอดูนะคะว่านางจะมาตัวไหนอะไรยังไงนะคะงวดก่อนนี่คือก็เกือบแตกสามตัวนะคะนางให้สองห้าหกมาสองห้าแปดนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะแอดลาไปก่อนเด้อขอให้หมานขอให้เฮงขอให้ปังนะคะขอให้โชคดีขอให้เป็นแนวทางที่ดีที่หมานที่เฮงนะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ